ฮะ รักเบอร์นี้อะลูก โอ้ยทีก็ทะเลาะกันโอ้ยรัก รักพี่รักพี่เดี๋ยวกันเลย พี่ดีหน่อยได้ เห็นไหมเอาไหมพอพี่ดีหน่อยทำเหลืองทำเหลืองกับพี่หลับอยู่ พี่นอนพี่ก็นอนกอดด้วย โอ้ยที่ไหน รักน้องโอ้ยรักน้อง อืม ดูไว้นะทุกคนน้องทะเลาะกันและดูแมวนะคะดูเขารักกัน เขาไม่ได้มาจาก สายเลือดเดียวกันเลยนะคะทุกคนเนี่ย เขาต่างมา เขาต่างที่มาแต่รักน้องเหลือเกินตอนแรกๆไม่เอาเลยนำโชคไม่เอาเลยตอนแรกๆทุกคน โกรธมากค่ะบ้านนี้คือมาก ตอนนี้นะคะทุกคนนี่ดูดู อะไรกันเบอร์นี้ สีเลยสีอ่อนสีอ่อนนะคะทุกคนอีกตัวสีอ่อนอีกตัวสีเข้ม แต่นำโชคเขาจะอ่อนกว่าเยอะเลยสีอ่อนกว่าเยอะ แต่เจ้าตัวนี้ โอ้ยเห็นถึงพี่นำโชค เอ้ยคิดถึงพี่ สีนวลเนาะเจ้าของช่อง เจ้าของช่องไปแต่ก็ยังตัวแทนน้องอยู่ทุกคน เราก็รักน้องเขามากเลย อืม กอดดีเนาะ กอดกันดีเหลือเกินนะวันนี้รักกันจังเลย รักกันจังเลย อืมนำโชค โชค พี่ตัง สุดยอดรักกัน วันนี้เราเลิกทะเลาะกันนะแม่หนึ่งวันอากาศร้อนก็ยังรักกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะฝากช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรด้วยนะคะทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆให้เจ้ามีตังกับเจ้านำโชคด้วยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า เอาดูความสามารถกันนะคะทุกคน อ้าว นี่ตัวน้อง นี่ตัวน้องค่ะ ทุกคนตัวน้อง ตัวพี่จะมายังไงในเมื่อตัวเองอ้วนน่ะ เออตัวเองอ้วน มันติดโอ้ยยังออกมาได้หน่อยอ้วนเอ้ย เอาเอาเหลือตัวทีนี้เหลือตัวทำยังไง เดี๋ยวตก เดี๋ยวก็ขาเป๋อีกข้างหนึ่งหรอก อือหือ ดูดูดูทุกคนดูดูว่ายา นำโชค ปีนเลยพี่นุชทั้งพี่ทั้งน้องอะและตัวเองอ้วนทีนี้จะทำยังไง มันรอดไม่ได้ ไม่ต้องบน ดูดูเป็น อย่าเดี๋ยวก่อน มา รอแม่ก่อน เออ เอาเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป